สวัสดีครับพบกับบอลนกเขาใหญ่นรสี Channel อีกเนาะครับผมมื้อนี้ก็มาต้อนนกกับทีมงานนะครับผม มื้อนี้เอารถมาสองคันครับ มาจากกลาดครับผม ผู้แขก
สวัสดีครับ
พี่ดุย
สวัสดีครับ
มาต้อนนกครับผม ใช่ละ พวกโชเฟอร์ไปใส่ละ เป็นไงเนาะ
ใส่ลงมามั้งหัน
ตะนุ่นสวัสดีครับ
ครับผม
มึงไปใส่ลงมาครับ นี่ก็มาจากกลาดเนาะครับผม ก็เข้ากันแล้วล่ะครับ ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เพราะว่าก็เบิ้งกับอยู่ไกลเติบเนาะครับได้ยินเสียงคนเนียดลั่นอยู่ครับอยู่ไกลเติบครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งนะครับ
คู่นี่แหม่นกป้าหาคู่กัน
ว่ามันเป็นไง เดี๋ยวไปเอาลงแล้วนะครับผมเพราะมันติดแล้ว
ต้องเรียนด้วยกันมันตีสองพ่อใหญ่สิอ้วนสิโผใหญ่ก็อยู่นั่นด้วยกัน
ครับตัวนี้ก็ นกตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ครับผมล่าสุดเพิ่งเอาเขามา ขายเนาะครับเพิ่งเอาเขามาขายล่าสุดเนาะครับผม ตัวนี้มีคารมครับผม เรียกหนุนคู่ดีครับคารมถือว่าที่เติบอยู่ครับ เพิ่งเอาเขามา รับมานะครับผม เก่าไปนั่นก็เป็นนกต่อของเพื่อนแหละครับ เป็นนกต่ออาชีพของเพื่อนแหละครับเพื่อนต่อดูครับผม ที่ผมก็ ไปรับเขามา ผมเอาไปเช็คเบิ้ง แล้วครับ สามไม้เนาะครับผม กันดีทั้งสามไม้ครับผมนกป้ากับเขากันครับ แต่มันนั้นนกป้าไม่ค่อยเถียงครับผม เขามาคู่ตอบนกต่อข้าวเดียว ตัวนี้ถือว่าเล่นดีอีกตัวเลยครับผม ถ้าแม่น ว่าง่ายกับสูสีกันกับอีกจวดเลยครับผม คาล้มกับ หนากันครับ ออกมาไปลองเบิ้งมือก้อนนี่ครับผม ลองเบิ้งมือก้อนนี่ สามไม้ครับผมลองใส่เบิ้งหวานที่เป็นไหนเนาะครับ นกรับไม้ไม้นี่ มือนี้ก็เลยเอาออกมา ต่อแบบ เอาออกภาคสนามจริงครับมือนี้ นกป่าเข้ามาก็เรียบร้อยแล้วครับผม ถือว่าเล่นได้ครับผมตัวนี้ แล้วก็ปากไว้ผมครับ มือแรกผมไปผมร้องเอาขึ้นบ้างครับ ปีนเอาครับผม ลงมาขันลงมาขันเลยครับผมสามไม้ ทดสอบนะครับไม้ที่สามนกป่าเขาครับผม คู่กันข้าวหนึ่งครับ แต่ว่านกป่ามาสู่ครับผม มาเมื่อนี้ ใส่เสาครับผม พอจะปล่อยเสาปุ๊บขันเลยครับผม ไม่ต้องล้อครับ นกตัวนี้ ปล่อยเสาคือขันเลยครับไม่ต้องล้อเลยครับผม เรียบร้อยไปแล้วครับ นกป่าเสียงใดบ่รู้ครับผมเห็นแตะบินเขาเนาะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นกเพิ่งรับเขาค่ายใหม่เนาะครับผม งาถือว่าดีครับ งาไทยเนาะครับผม นี่ก็ ไก่นกพอสมควรนะครับ ครับผม เดี๋ยวก็สิเอาลงมาให้เบิ่งเนาะครับผม ลวดลายครับผม เป็นไดเนาะครับ เพราะว่าใช้ต้นสักครับผม เบิ่งลวดลายเนาะครับ ว่าสิเป็นไดครับผม ครับผม นกป่าก็เป็นลูกนกครับผม สอยคอยังได้เต็มเลยครับ เป็นลูกนกเนาะครับ เป็นลูกนกนะครับ ใส่ต้นสักครับผม ก็ถือว่าติดเร็วครับ เข้ามาแป๊บเดียวครับผม ตำนี้กำลังสู้นกเลยครับ นี่ชมหน้านกต่อครับผม หัวจุกหน่อยหนึ่งครับ บ่ฮู้ว่าไปถืกอิหยังมาเนาะครับผม หัวก็ได้ ผมสีอยู่ครับ เป็นนกเล่นเก๋าเกมครับผม นกตัวนี้ ถือว่าใช้ได้ครับ เล่นนี่ถือว่าดีแล้วแหละครับ บ่ต้องห่วงครับผม เรื่องเล่นตัวนี้ ตัวใดว่าเล่นได้ เล่นดีก็คือว่าเล่นดีเนาะครับ สูสีกันก็ไปจวดแล้วครับผม การเฮ็ดวงในเนาะครับ สูสีกันก็ไปจวดเลย วงในถือว่าโอเคครับ ใช้ได้แล้วครับผม เบิ่งนกป่าเนาะครับ ลูกนกครับ ส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับผม ช่องบอลนกเขาใหญ่นรสีห์ Channel เนาะครับ วันนี้ก็มากับทีมงานสี่คนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ สวัสดีครับ